หญิงโว้ยอีหญิงอีเฒ่าเอ้ยอยู่บ้านบ่ หมู่มาหาเนี่ย อีเสี่ยวเอ้ยอยู่บ้านบ่ แม่นผู้ใดมาเรียกหากูแต่เช้า
เสี่ยวเอ้ยตัวจำเฮาบ่ได้บ่
แม่นไผล่ะสู
กูเด้มึงจำกูบ่ได้บ่เสี่ยว
กูน่ะแม่นแม่นไผ มาเอิ่นกูทรงกูเซียว จักฮู้จักกันแต่ยามใด
มามามาเปิดประตูก่อนเปียง
โอ้ยอีอ้วนมึงติเนี่ย โอ้ยบ่เจอกันโดน โอ้มึงสั่งอ้วนสมซื่อเนาะ
โอ้ยหามเอ้ยไผก็สอนให้มึงทักทายหมู่จังสิ
มามามาเข้าบ้านก่อนเซียว มามากำลังกินข้าวเลยมากินข้าวนำกันแล้ว
โอ้ยก็หิวอยู่แล้วบ่ได้กินข้าวนำกันมาโดนแล้วเนาะ
แล้วแม่นมึงไปจังใดมาจังใดก็ได้มาแต่เช้าแต่สี่แท้
โอ้ยลูกชายเขามาทำธุระแถวนี้ กูก็คิดฮอดมึงก็เลยติดรถเขามา
มามามานั่งลงกินข้าวนำกันก่อน
มึงกินข้าวอีหยังทำไมข้าวมันสีเละๆเอาอีอันนี้มึงเอาข้าวปลูกมาหุงกินบ่มีรากพร้อม
โอ้มึงก็สร้างว่าเนาะไอ้ก็กินข้าวปลูกอ่ะบ่ได้อดได้อยากปานนั้นเด้อมึง เขาเรียกข้าวกล้องข้าวกล้องงอกฮู้จักว่าอีเฒ่า ไปตรวจประจำปีมา คุณหมอเพิ่นให้งดน้ำตาลบ่จังซั่น มีสิทธิ์สิเป็นเบาหวานข้าวกล้องงอกเนี่ยคุณหมอเพิ่นแนะนำมาข้าวกล้องงอกเนี่ยดีที่สุดแล้วน้ำตาลน้อย กินเข้าไปไปหยังบ่อ้วนดอกน้ำตาลก็ลด มึงอะควรหามากินดูอ้วนสมซื่อแล้วเนี่ย มามานั่งลงกินนำกัน เอากลับไปกินบ้านนำซื้อมาหลาย ให้มึงยกไปทั้งกระสอบไปละ
มึงไปซื้อมาแต่ไส
อุ้ยลูกสาวกูสั่งออนไลน์ให้ มึงเอาของกูไปลองกินดูก่อนแล้วละจังสั่ง ให้ลูกมึงสั่งให้ก็ได้อ่านนั่นน่ะรักสุขภาพกินข้าวให้เป็นยา ต้องมากินโลดเถ่า สุขภาพสิได้แข็งแรง น้ำตาลก็ลดป้องกันอัลไซเมอร์ได้นำได้มึงเฮงจะแก่ลงไปเรื่อยเมื่อกี้กูก็เกือบจำมึงบ่ได้มากินได้อเถ่า
เออเออเออเดี๋ยวกูสิให้ลูกชายกูสั่งให้
มากินข้าวกันก่อน
บ้านหยังก่อรักสุขภาพข้าวให้เป็นยา แม่นบ่
เออแมนแมน อย่าลืมสั่งเด้อ
เอออีเฒ่ากูบ่ลืมดอก